สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Manta Family วันนี้พามาที่ไหนครับ
สวนมังคุด
มาสวนมังคุดครับไปเราไปดูต้นมังคุดกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ ไหนพาไปเลยลูก นี่ เวลาเขาเก็บกันต้นมันสูงมากเลยอันนี้คือเก็บไปแล้วไปหาที่ต้นไหนที่มันมีสุกแล้วมั่งอันนี้เขาเพิ่งเก็บไป เนาะ นี่คือต้นมังคุดนะคะ สวนมังคุดน้องเจ้าสัว วันนี้วันมาวันเกิดน้องเจ้าสัวใช่ไหมใช่ไหมครับ
ไปก่อนกลัวงู
งูที่ไหนมีเล่าไม่มี วิ่งแล้วกลัวงูอันนี้มันเป็นลูกเขียวๆอยู่ ต้นใหญ่มาก ไหนนะลูกเขียวๆ อันนี้เป็นลูกเขียวๆอยู่
มาเร็ว
เดี๋ยวเราไปดู ที่แบบสดๆกัน กินมังคุดจากต้น กินเงาะจากต้น อันนี้คือลูกที่เขาไม่เอา เห็นไหม ไปครับ
อันที่หล่นเลยก็มีนะ
ใช่อันนี้ที่ไม่ใช้ไม่ได้ก็เผาทิ้ง คัดที่ไม่สวยก็คือไม่ขาย ตอนนี้เหลือกิโล18 บาทแล้ว โอ้โห
นี้
ไปเลยจ้า <laughs>
ไปทางนั้นน่ะ นะ
ไปไหนกันคะ
ไปทางนั้นนะชวนหนู
อันนี้เจ้าของสวนมังคุดจะพาไปดูสวนสวัสดี ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะพี่สเกล <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ <laughs> อ๋อสวัสดีแบบนั้นเหรอคะ รอด้วยค่ะ ไปดูต้นมังคุดกันเข้ามาอีกรอบไป เดินไปเลย อะไรอ่ะ
มังคุด
อันนี้มันตกมาเองไงมันแก่แล้วอันนี้ขายไม่ได้แบบนี้เนาะ
นี่ เตะไปเลยก็ได้ เนี่ย คุณ โอ้ย
มายายมาเร็ว
มันตกเยอะ
เดินนำไปเลยไหนตึ้งตรงไหนตึ้งตอนตรงไหนไหนพี่ตะเกียวพาไปเลยดิตึ้งตรงไหนเอาเดินไปลูกไปเลย
ใจบ้าน
แล้วไม่เดินทางดีก็มีไม่เดิน อ่ะ ไปเลยสองคนนำไปค่ะ ไปเก็บมังคุดมาขายกัน
นู่นรถทางรถผ่านแล้ว
เอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้น เดินไปเลย ต้นใหญ่มากแล้วเวลาเก็บยังไงก็ปีนขึ้นไป
ต้นกล้วย
แล้วก็ไปนั่งเก็บ
ต้นกล้วยก็มี
ไปดู
นั่นเป็นต้นกล้วยของที่มีสีด้วย
ต้นกล้วย
กินได้ยังไง
ไปดูใบมันไปดูใบมัน
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย <laughs> อ่ะไปดูใบใหญ่ๆมันที่เป็นไง
โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย
ระวังตอ เดินดีๆลูก
โอ้ ยโอ้ย
พอแล้วแค่ตรงนี้พอได้ ตอนนี้เย็นแล้วมืดแล้วหูต้นใหญ่มากเลยเนี่ย ไปกลับไป
หันกลับ
นี่มันจะมีใบเห็นไหมใบมันข้างๆต้น
ระวังล้มนะโอ้ยนี่ไงไปถูก
อ่ะ หาเจอไหมมีแต่ลูกเขียวๆ ไหนอะ
ลูกเล็กอันนี้
ฮะ
ดำ
ต้นไหนอะลูกดำๆเหรอ
ดำเล็กอันนี้
มองไม่เห็นต้นมันสูงมากเลย แม่เพิ่งเคยเห็นนะว่ามันต้นสูงขนาดเนี้ย ได้ไหม <laughs> อ๋อนู่นไง
นี่ว่าเขาอะไรสักลูกนะ
โอ้ยกว่าจะได้1 กิโลดูสิ
นั่นไง
เป็นเจ้า
ได้แล้วนี่ไง อ้าวมันก็ดำๆนะ <laughs> กินไหมไปกินสดๆไป เอาโหนี่ที่เก็บมาแล้วเห็นไหม
ไม่มีลูกแดงเร็วอ่ะ
ดูสีสิ งั้นคลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ